ค่ะ ตอนนี้ก็นางก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ต้องทำการบ้านก่อนนะคะ วันนี้ได้เลขอะไรมาจ๊ะ
นี่อะไรอ่ะหนึ่งวันนี้
เลข 4
ว่า แค่สี่
four ไป นี่คือเลข4นางนะคะ พอแล้ว เขียนถูกไหม เขียนถูกไหมเนี่ย เขียน 1 one 2 two 3 three 4 four 5 five 6 six seven คือ7 eight คือ8 9คือ nine 10นั้น ten four เขียนไม่ถูกต้องเลยลูก
เราเขียนมาตรงนี้อ่ะ
เขียน เขียน เขียนไม่ต้องยกปลายปากกา เขียนไอ้ปลายดินสอเขียนลงไป ขีดลงไป ขีดลงไป ขีดลงไปตรงตรงเส้น ลากจุดที่1ลงมานี่ จุดที่1จุดที่2จุดที่3นี่ จุดที่3นั่นละ จุดที่1จุดที่1จุดที่2จุดที่3นั่นแหละ เขียนให้ถูกต้อง จุดที่1เร็วๆลูก แม่จะข้ามก่อน จุดที่2จุดที่3พิมมี่คนเก่งอยู่แล้ว
โอเค
จ้า จุดที่1จุดที่2จุดที่2จุดที่3โอเค สวยที่สุดใน3โลก โอ้ยพิมมี่ทำไมเก่งจังเลย เอาลองดีๆสิ
อันนี้สะอาดมาก
จ้ะ
อันนี้ผู้ใดเป็นอันนี้ผู้ใดสะอาดน้ำ
เอาลอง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 
อันนี้ผู้ใดสะอาดน้ำ
ไหนน้ำไม่มี
อันนี้ผู้ใดสะอาดน้ำ
ไม่มีค่ะ รีบเขียนรีบเขียน
รู้จักเองเหรอ
จ้ะ จุดที่1วันนี้ได้เลข4มา นางกำลังเขียนเลข4จุดที่3 เวลาเขียนพูดด้วยจุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่ง
จุดที่สอง
จุดที่สอง
จุดที่สาม
จุดที่สาม
โอเค จุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม
โอเค จุดที่หนึ่ง เขียนสวยๆ อย่าออกนอกเส้นจุดไข่ปลา เลขสี่เขียนแบบนี้นะเลขสี่
อยากนั่งขัดสมาธิ
อยากนั่งก็นั่งคัตมาดไปติล่ะ อ้าวขยับไปใกล้ๆ เก่งมากค่ะ นั่นล่ะ เก่งมากค่ะลูก เก่งมากค่ะ นั่นล่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะลูก Yes sir เก่งมากโอ้พิมมี่นี่เขียนเก่งแล้วอ่ะ นี่เนี่ยเอานี่เนี่ย เอานี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เก่งจริงๆลูกสาวใคร คุณพ่อชื่ออะไร
บอลแม่หลับ หมูมีแม่สองคนพี่พ่อสองคน
มีใครมั่ง
แม่บี พ่อไทยแม่หลับพ่อไร พี่ใจแม่ภาคแม่กาบ ไอคิว หน้าคิว หน้าฟู หน้าสวยหน้าขึ้น ไอเต็ง
จ้ะเขียนเร็วเขียนเร็วๆจะได้ระบายสีกุ๊กไก่
อันนี้ด้วย
จ้ะ
อันนี้ต้องเขียน
จ้ะ แต่งเล่งแต่ แล้วนางก็กำลังจะเสร็จแล้วพี่น้อง
เต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเต่ง
แล้วนางก็จะเสร็จแล้วล่ะพี่น้อง
เต่งเต่งเล่งเต่งเล่ง
ตึง เร็ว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 
ไปหาขาตั้งกล้องมาเลย
ตั้งกล้องทำไม
เอาก็เพื่ออัน
ก็หนูกำลังจะทำเสร็จแล้วเนี่ย หนูกำลังจะทำเสร็จแล้วเนี่ย เขียนเสร็จแล้วกำลังระบายสี ระบายสวยๆระบายดีๆทำดีๆตั้งใจทำ เวลาคุณครูให้ไปเขียนหน้ากระดานเดี๋ยวเขียนไม่ได้นะไม่ตั้งใจทำอ่ะ กำลังระบายสีแม่ไก่ พฤหัสสีอะไร
พฤหัสสี นี้
ไม่ใช่ ดูแม่ไก่ แม่ไก่ ออกจากไข่ หางก็สีดำ หางไก่ก็สีดำ อย่าให้ออกนอกเส้น ระบายแม่ไก่เสร็จแล้ว เหลือลูกไก่สามตัว
โอเค
อ่ะ ตัวนี้เอาสีฟ้า
ตัวนี้นะ
ตัวนี้สีฟ้า อย่าออกนอกเส้น ค่อยๆ ระบายไป
นะ
ตัวนี้เอาสีส้ม
อันนี้เหรอ
จ้า ระบายลูกไก่ สีม่วง ตัวที่สามสีม่วง
หนึ่ง สอง สาม
จ้ะ จันทร์สีเหลือง อังคารสีอะไร
1วันอาทิตย์ Monday red สีแดง2วันจันทร์ Monday yellow สีเหลือง3อังคาร Tuesday pink สีชมพู
สี่
วันพุธ Wednesday green สีเขียว5 วันพฤหัสบดี
เขาเรียก
Thursday purple orange สีส้ม6วันศุกร์ Friday blue สีฟ้า7วันเสาร์ Saturday purple สีม่วง
โอเค รีบทำรีบทำ ระบายดีๆ
เสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะระบายเลขสี่
ทำไมไม่หนาวอ่ะ
ไม่เหลาหรอกแค่นั้นแหละพอ พอเสร็จแล้วก็ยกให้ FC ดูด้วย แล้วก็บอก FC ด้วย หมดหรือยัง
ไม่อ่ะ
มา
มาแล้ว
เร็วๆระบาย
โอเค
สีอะไรเนี่ย
สีชมพู
ภาษาอังกฤษ สีอะไร
สีชมพู บิง
เร็วๆระบายเร็วๆสะท้อนแสงอะไรเนี่ย
แสงไฟแน่น
สะท้อนแสงมาจากไหน สะท้อนแสงมาจากหม้อเหรอ
แม่ก็เปิดไง
อ๋อแม่ก็เปิดไฟเหรอ โอ้ ถึงว่า เร็วๆระบายสวยๆระบายสวยๆ
ไม่เสียอย่างก็อันที่เป็นล่อๆแม่
เนี่ย
เสียมีคุณนุ่งอยู่ข้างหลังแม่ เสียอย่างอ่ะ
เสืออย่าง รีบระบาย จะได้เสร็จ
บลู
ตั้งใจทำ จ้า การบ้านนางใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ใกล้จะเสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า
แม่ ได้ละเลิกโรงเรียนอะไรไม่คุยแต่ว่าแล้วตีอย่างอ่ะที่แกเป็นกบ
อ้าวเร็วๆรีบทำ
ถูกไหม แล้วแม่
อ้าวเอาให้แฟนคลับดูซิ เอาให้ FC ดู หนูทำสวยไหมจ้า เอาลองพูด เดี๋ยว
จ้า
ถ้างาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องพรีมเด้อจ้า ให้ดูหน้าด้วยค่ะดูหน้าคนทำด้วย เอามาให้ดูหน้าคนทำด้วย หวัดดีค่ะ วันหลังพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยว หวัดดีค่ะเดี๋ยว หวัดดีสวยๆเลย หวัดดีหันมาทำหวัดดีสวยๆหวัดดีค่ะ